พอวอ Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ การงานอาชีพ
ตัวอย่างการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือ และเครื่องใช้ การซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือ ค้อน ลักษณะการชำรุด หัวค้อนหลวม วิธีการซ่อมแซม ตอกลิ่มที่หัวค้อนเข้าไปให้แน่น จึงนำไปใช้งาน เลื่อย ลักษณะการชำรุด น็อตที่ยึดด้ามเลื่อยหลวม วิธีการซ่อมแซม ใช้ประแจหรือไขควงขันให้แน่น แล้วแต่ชนิดของน็อตที่ใช้ยึด จึงนำไปใช้งาน คีม ลักษณะการชำรุด ไม่สามารถง้างออกและใช้งานได้ วิธีการซ่อมแซม หยดน้ำมันกันสนิมและง้างเข้าง้างออก จนคล่องเป็นปกติจึงนำไปใช้งาน กรรไกรตัดกิ่ง ลักษณะการชำรุด น็อตยึดกรรไกรตัดกิ่งหลวม วิธีการซ่อมแซม ใช้ประแจขันให้พอดี แล้วหยดน้ำมันจึงนำไปใช้งาน
กรรไกรตัดกระดาษและกรรไกรตัดผ้า กรรไกรหลวม คว่ำหัวหมุดลง ใช้ค้อนค่อยๆตอกให้ปลายหมุดแบน แต่ไม่แน่นจนเกินไป กรรไกรบิ่น ใช้หินลับมีดขัดบริเวณที่มีรอยบิ่น จนเมื่อใช้มือลูบแล้วไม่มีรอยสะดุด